ครับ เมื่อวิดีโอการขยายพันธุ์ อีพิเพร็มนั่ม ในวิดีโอที่แล้วนะฮะ แม่พูดยาก อีพิเพร็มนั่ม นะ <laughs> เรียกสั้นๆว่า อีพี แล้วกันนะครับ ในวิดีโอที่แล้วที่ผมโชว์วิธี การขยายพันธุ์ อีพิเพร็มนั่ม โดยการตัดยอดนะฮะ แล้วก็ปักชำในกาบมะพร้าวนะครับ ปักชำในกาบมะพร้าว ในกระถางสดๆไปเลยนะฮะ มันก็แต่ว่าบางทีเนี่ยบางคนไม่ค่อยชอบวิธีการ ปักชำในกาบมะพร้าวสดๆนะฮะ เพราะว่าบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวยอดมันจะตายแล้วก็มันแตกยากอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับการดูแลควบคุมการให้อุณหภูมิการให้น้ำนะฮะ ซึ่งจากที่เคยทำมาเนี่ยถ้าเกิดเราให้น้ำนะฮะ ตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็นๆถ้าเกิดเห็นมันแห้งก็ให้ต่อเนี่ยมันก็จะรอดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนั่นเขาเรียกว่าการชำน้ำนะฮะ การชำน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อีพิเพร็มนั่มนะครับ หรือว่าตัว มอนสเตอร่าหรือว่าตัวอันนี้นะฮะเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ตัวนี้นะฮะ สังเกตนะฮะตัวพวกนี้มันก็จะมีไม้ที่เป็นข้อนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมันจะมีรากรากโผล่มาเนี่ยรากโผล่เนี่ย นะมันจะมีรากโผล่เราก็ตัดสามารถตัดตัดใต้ใต้ข้อมันเพื่อที่จะไปชำน้ำได้นะตัวนี้นะฮะมันก็เป็นการขยายพันธุ์นะฮะตัว ตัวพวก เนี่ยอันนี้สังเกตนะฮะผมก็จะตัดไปแล้วนะตัดแล้วนะครับตัวนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นเงินไหลมานะครับหรือว่า อีพิเพร็มนั่มนะครับหรือว่ามอนสเตอร่านะฮะเราสามารถชำน้ำได้หมดเลยนะครับนี่อันนี้ผมเอาให้ดูนะฮะเมื่อเราชำน้ำนะครับนี่ นี่ฮะเราก็แช่น้ำไว้นะฮะตัวนี้นะทั้งด่างขาวด่างเหลืองเราทำได้หมดนะ นี่ครับ พอแช่น้ำเนี่ยสังเกตนะฮะว่า มันจะมีรากโผล่มาเห็นไหม นี่พอแช่น้ำไว้สักพักเนี่ย สักสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันจะมีรากโผล่มานะครับ นี่ฮะ เนี่ย มันจะมีรากโผล่มาพอมีรากโผล่มาเราก็สามารถไปปลูกนะฮะไปปลูกในตัว วัสดุปลูกของเรานะฮะแต่อันนี้ณที่นี้นะฮะในสวนไทยพันไม้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้กาบมะพร้าวสับเล็กอย่างเดียวเลยนะฮะเพราะกาบมะพร้าวสับเล็กเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับกาบมะพร้าวสับเล็กอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับ กาบมะพร้าวสับเล็กเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับก็คือหนึ่งมัน ช่วยในการระบายน้ำได้ดีเพราะมันโปร่งนะฮะมันโปร่งแล้วก็ สองเนี่ยรากที่ยึดเกาะเนี่ยมัน มันจะไม่ยึดแน่นนะครับมันจะไม่ยึดแน่นนะฮะตัวนี้กาบมะพร้าวเนี่ยไม่ว่าจะปลูกอะไรเดี๋ยวใช้กาบมะพร้าวหมดเลยคือรากจะไม่ยึดแน่นพอย้ายกระถางเนี่ยโอ้มันจะย้ายได้สบายนะครับตัวนี้นะฮะก็ แนะนำนะให้เพื่อนๆใช้กันนะเรามาดูนะครับตัว อี พี ที่เราชำน้ำไว้นะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะอันนี้ผมทำไว้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะตัวนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ฮะ รากเขาจะขึ้นมา รากฝอยเขาจะขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้พอรากมาปุ๊บเราก็เนี่ยรากมาเท่านี้จริงๆรากมาเท่านี้ก็ก็ไปปลูกได้นะยิงอันนี้ตัดตัดได้สองท่อนเลยนะเนี่ย ตัดตัดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะตัดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะเราก็เราก็ชำน้ำตัวนี้ต่ออีกหน่อย ให้รากมาอีกนิดนึงก็ไปปลูกได้นะฮะตรงนี้เขาเรียกวิธีการชำน้ำนะฮะก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้แนวทางและไอเดียในการที่จะไปขยายพันธุ์อิพิเพร็มนั่มของเพื่อนๆนะครับ หรือจะไปขยายพันธุ์เงินไหลมา หรือพวกมอนสเตอร่าพวกฟิโลอะไรต่างๆเนี้ยไม้ที่มันมีข้อและมีรากมาเนี่ยสามารถทำได้หมดนะครับผมตัวนี้นะฮะเราเราเราขยายพันธุ์ก็คือ เราก็ชำน้ำนะชำน้ำไปอย่างเดียวเลยนะง่ายนะฮะสำหรับคนที่ ไม่อยากชำน้ำไม่อยากรอเวลานะครับ ก็อาจจะใช้วิธีจากในวิดีโอที่แล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูนะฮะลองกดย้อนไปดูนะครับเรื่องการขยายพันธุ์อิพิเพร็มนั่มนะครับตอนนั้นผมบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอการขยายพันธุ์อิพิเพร็มนั่มแบบชำน้ำนะฮะก็หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับและอย่าลืมนะครับกด subscribe ช่องโกมีเฮของเราเนี่ยนะครับทางสวนไทยพันไม้ก็ มีวิดีโออะไรอัปเดตต่างๆเนี่ยก็จะมาอัปโหลดเข้า YouTube ช่องโกมีเฮนะครับหรือ Facebook ไทยพันไม้สะกดตรงๆเลยนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Channel ของโกมีเฮให้กับทางไทยพันไม้ด้วยนะครับจะได้มีแรงใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆอย่างนี้มาให้กับเพื่อนๆอีกต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่ได้กดช่วยกดหน่อยนะครับและกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปที่ทางเราเนี่ยได้อัปโหลดวิดีโอขึ้นทาง YouTube หรือ Facebook นะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ